สวัสดีครับ ผมก๊อฟจากสำรวจตะวันออกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้า nmax นะครับนะ ด้านหน้านี่คือ บริเวณของร้านอาหาร Silver Lake Wine and Grill นะครับนะก็ ฝั่งนู้นคือ ไร่องุ่นนะครับนะซึ่งไร่องุ่นเขา ปิดบริการนะยังไม่เปิดบริการนะครับนะ แล้วก็เห็นเป็นทะเลสาบ คล้ายๆทะเลสาบไกลๆนั่นคือ อ่างเก็บน้ำห้วยตู้นะครับนะ บรรยากาศช่วงเย็นนี่ ตอนนี้ประมาณสักห้าโมงครึ่งแล้วนะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะ เห็นพระอาทิตย์นะครับนะสาดส่องมาบน ผิวน้ำนะครับน่าเป็นสีเงินนะครับนะ นะมองไปไกลๆนี่ ทิวเขานี่คล้ายๆกับ มีหมอกมีหมอกบางๆหรือเปล่านะนะอากาศดีมากนะครับนะ แต่วันนี้ผมมาเทพพามาชมบรรยากาศ กันสักทีเดียวนะแต่จะพามารีวิวหรือมาบอกกล่าวกับ เจ้า nmax นะครับนะซึ่ง ตอนนี้นะครับผมใช้มาประมาณ เลขไมล์อยู่ที่นะเดี๋ยวสักครู่นะครับนะผมเปิดให้ดูนะ อ่านี่นะ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสองกิโลนะครับนะ แล้วก็ที่เห็นกระพริบกระพริบนั่นคือ ออยคือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับนะ ก็ได้เวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะก็เดี๋ยว คงจะประมาณวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนะวันหยุดนะจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับนะ โอเคครับ ก็จะพามา พูดคุยนะครับนะถึงการใช้งานของเจ้า nmax นะครับนะ ที่ผมใช้มา สามหมื่นหนึ่งพัน โลเศษๆนะครับนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็มีจุดไหนที่มัน ยังมีปัญหาหรือ อะไรยังไงนะครับนะ วันนี้ก็จะมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆที่ เผื่อเป็น เก็บความรู้ให้เพื่อนๆที่ใช้งานอยู่หรือว่ากำลังสนใจเจ้ารุ่นนี้อยู่นะครับนะเพราะว่าเจ้า nmax ตัวที่ผมออกมาตัวนี้เนี่ยคือตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับนะเป็นตัวที่เขาเปิดตัวตอนเมษายน สองพัน ยี่สิบ นะครับนะแต่ตอนนี้นะครับ สองพันยี่สิบสอง อ่าคือตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะเขามีตัวใหม่ออกมาอีกสอง สองสีนะครับนะเป็นสี สีเทาหรือสี อะไรเทาลัมโบหรือไงนะครับนะไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีระบบใหม่เพิ่มเข้ามานะครับนะสำหรับเจ้าตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือตัว Traction Control นะครับนะซึ่ง อ่าเป็นตัวที่ เอามาจากเจ้ารุ่นพี่ก็คือ X-Max สามร้อย นะครับนะก็มาใส่ใน nmax ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแล้วก็มีระบบอะไรนะ เชื่อมต่อนะครับนะ ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะ อ่า Yamaha Y Connect นะประมาณนั้นเนาะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ไม่มีนะไม่มี Traction Control กับอ่า Y Connect ไม่มีนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมา บอกกล่าวกันใน การใช้งานนะครับนะ สามหมื่น โลเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันที่ ภายนอกกันก่อนนะครับนะว่ามีอะไรผิดแปลกหรือเสียหายอะไรยังไงกันบ้างนะ นะครับนะเริ่มจาก ไฟท้ายแล้วกัน ไฟท้ายก็ปกตินะไฟท้ายไม่มีหลอดขาดนะครับนะ หลอดไฟเลี้ยวไฟ ไฟเบรกไฟไฟหลังเนี่ยไม่มีขาดนะครับนะปกติดีอยู่นะครับนะ แล้วก็มาดูที่ไฟหน้านะครับนะไฟหน้าก็ปกติดีอยู่นะครับนะไม่มีหลอดขาดนะครับนะ ไฟ แอล อี ดี ยังใช้ได้ปกติไฟเลี้ยวทั้งสองข้างก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ สำหรับการใช้งานมา สามหมื่น หนึ่งพัน โลนะครับนะ โอเคครับ ในส่วนของชุดสี ชุดสีรอบๆคันนะครับนะเริ่มจากบังโคลนหน้านี่ก็ นะอ่า Yamaha นี่ผมว่านะในในความคิดเห็นส่วนตัวนะผมว่าเป็นเป็นรถที่มีชุดสีเนี่ยแน่นมากเลยนะ ตัว บังโคลนตัวแฟริ่งอะไรต่างๆมันแน่นนะครับนะ วิ่งเหยียบมันแบบไม่มีเสียงดังแคกๆเลยนะแน่นอยู่นะครับนะ ก็จะมีการใช้งานที่ว่ามีริ้วรอยบ้างนะครับนะ นะตรงด้านล่างนี่เพื่อนเห็นนะเป็น รอยเหมือนอ่ามันเพเยอเพเยอไปหน่อยนะแล้วก็น็อตตรงนี้นะ หลุดหลุดออกมานะครับนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมมาให้ช่างเขาใส่ใหม่เพราะว่าอ่า ตอนที่ผมไป อ่าขึ้นเขาไผ่พัทยานะก็ ตรงบริเวณใต้ท้องตรงนี้นะก็จะคูดกับพวกหินอะไรประมาณนั้นเนาะก็ทำให้มันแบบมันหลุดออกมานะ นะครับ ก็เป็นการใช้งานของเราเองที่เราใช้งานผิดประเภทนะ ไปขึ้นเขาขึ้นดอยประมาณนั้นนะครับนะ นะไล่ออกมาตามข้างๆแล้วก็ปกติดีนะครับนะชุดสีแน่นเปี้ยนะครับนะ ไม่มีอะไรผิดแปลกเลยนะไม่มีอะไร หลวมนะครับนะ ชุดสียังแน่นอยู่นะครับนะ นะตอนนี้ก็ แน่นปกติดีนะครับนะ มาดูกันที่ยางนะครับนะ ยางเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับนะล้อกับยางนี่ พูดตามตรงเลยว่า อ่า สามหมื่นหนึ่งพัน โลนี่ที่จริงมันควรเปลี่ยนแล้วนะครับนะควรเปลี่ยนตั้งแต่ตอนประมาณสัก สองหมื่น หรือ สองหมื่นห้าพัน โลนะครับนะก็อยู่ที่การใช้งานนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ไปเอ่อ ไปไหนไกลนะครับนะก็ขี่ท่องเที่ยวในแถวจังหวัดชลบุรีนะ ก็ขี่มาทำงานนะก็ดูแล้วก็ นะยางเริ่มจะสึกแล้วนะครับนะ ก็ต้องได้เวลาเปลี่ยนแล้วนะครับนี่ยางหน้านะครับนะ โอเคก็เดี๋ยวมาดูบริเวณ ยางหลังนะล้อหลังกันบ้างนะครับนะนี่เลยครับล้อหลังนะ ล้อหลังก็อ่าพอๆกับล้อหน้านะความสึกหรอของ ยางนะแต่ จุดดึงที่นี่เลยครับนี่ นะครับนี่เป็นการแทงหนอนนะ นี่เลยผมไปแทงหนอนมาแล้วนะครับ สองรูนะครับนะเจ้ายางหลังนี่นะ นะตรงนี้ไปโดนเป็นโดนน็อตมานะน็อตทิ่มมาแล้วก็อีกรูนึงเป็นรูเล็กๆนะครับนะช่างก็ทำการแทงหนอนให้นะครับนะ ก็ตอนแรกจะถามช่างเขาเขาบอกว่ามีแทงหนอนกับอะไรนะ steam ใช่ไหมแต่ steam ทางร้านเขาทำไม่ได้นะครับนะเขาต้องถอดล้อเนี่ยไปให้อีกศูนย์หนึ่งทำให้นะ ก็ค่าถอดค่าไปทำ steam เนี่ยสามร้อยบาทนะครับนะ มันต้องใช้เวลาผมเลยอ่ะ ไม่มีเวลาต้องใช้รถเลยเขาทำการแทงหนอนให้ แผลละแปดสิบบาทนะครับนะนี่นะ หนึ่งรูเนี่ยแปดสิบบาทนะค่าแทงหนอนนะอันนี้ผมก็อาแทงมาประมาณ หกหกเดือนได้มั้งนะผมว่าประมาณนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ย แต่มันก็ที่จริงตรงตรงตรงนี้มันจะมีเป็นเหมือนอะไร ยื่นยื่นออกมานะเป็นอุปกรณ์ไอตัวตัวหนอนเขานะยื่นออกมามันก็สึกสึกไปมากนะสึกหายเข้าไปแล้ว ก็แสดงว่าก็คงไม่นานนะมันคงจะรั่วอีกหรือยังไงนะ ก็คงต้องได้เวลาเปลี่ยนยางครับนะ นะครับในส่วนของยางยางเดิมเป็นยาง ไอ อาร์ ซี นะ ก็ใช้งานได้นะครับได้ได้ปกติดีนะไม่ถึงกับดีเลิศนะครับนะ โอเคครับ ในส่วนของอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับนะรถคันนี้ก็ผมไม่ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากนะครับนะเป็นรถเดิมๆนะใช้งานเดิมๆบ้านๆทีเดียวนะก็จะมีตัวชิวหน้านะครับที่ทำการเปลี่ยนไปนะครับนะ เป็นชิวหน้าที่ผมซื้อมาใหม่นะครับนะ ก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะไม่มากนะ ไม่มากกับตัวเก่าตัวเก่าเขาประมาณ แค่นี้นะ สูงมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับนะ นะก็มีชิวหน้าที่เปลี่ยนไปนะครับนะแล้วก็มี ตัวจับยึดโทรศัพท์นะ ก็เป็นแบบธรรมดาเนาะ นอกนั้นก็ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับเจ้า NMAX คันนี้นะที่ใช้งานมาประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับนะ เรามาดูกันที่โช้คนะครับโช้คหลังนี่เอ่อยังเป็น อะไรที่ ตึงตังนะครับนะ เหมือนเดิมเลยนะผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะยังไม่มีตังค์เปลี่ยนนะครับนะ ตึงตังมากนะลงหลุมลงอะไรเนี่ยเขาเก็บเก็บได้หมดเลยเก็บความสะเทือนขึ้นมาหมดเลยนะครับนะ นะจะเห็นดูยางดูยางเห็นยางว่ายางมันบางนะครับนะ ยางต้องเปลี่ยนแล้วนะ นะสามหมื่นโลเนี่ยมันคือต้องเปลี่ยนสักสองหมื่นห้าก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับนะ แล้วก็นะครับนะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมใช้ ช่วงแรกๆผมใช้เป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับนะแต่มาช่วงหลังผมเปลี่ยนเป็นสังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะ แล้วก็เจ้าตัว สายพาน อันนี้กรองกรองก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับนะ สายพานก็เปลี่ยนไปเมื่อตอน สองหมื่นห้าพันโลครับนะ เปลี่ยนไป ตอนเปลี่ยนไปประมาณ สองสาม วันเนี่ยมีอาการนะผมจะเล่าให้ฟังนะครับนะ มีอาการคือว่าเอ๊ะตอนขับเนี่ยเวลาจอดแล้วจะออกตัวเนี่ยมันมันเสียงเหมือนแบบว่ามันแบบ มันดังแบบคลืดคลืดคลืด เหมือนสายพานมันมันรูดประมาณนั้นนะ นะแล้วก็มีผมก็มาดู มาจอดดูแล้วก็มองไปตรงตรงเนี้ยแถวเนี้ยนะไหนอะ เนี่ยตรงตามตามไอ้เนี่ย เนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะมีน้ำมัน น้ำมันเครื่องไหลออกมาหรือไงนะ ผมก็อ้าวงานเข้าแล้วสงสัยเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ก็เลยรีบไปที่ศูนย์บริการนะครับ นะก็เลยให้เขาดูให้ นะก็ให้ทางช่างเขาเช็คให้นะครับนะเขาก็แกะออกมา ปรากฏว่าซีล ซีลน้ำมันเครื่องหรือยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจซีลรั่วนะนะซีลรั่วเสร็จน้ำมันเครื่องก็เลยออกมาเลอะตรงบริเวณ อ่าอะไร สายพานนะครับนะ ก็เลยทำให้สายพานมันแบบมันมันมันรูดประมาณนั้นแล้วก็มีตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยไหลเยิ้มออกมานะตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะเป็นอะไรไม่รู้นะ ก็ให้ช่างเขาเช็คดูให้ก็โอเคนะเขาก็ดูแลให้นะครับนะ ก็โดยรวมนะครับนะเจ้า nmax นะปี สองพันยี่สิบ นะครับนะที่ใช้มา สามหมื่นหนึ่งพัน โลก็ถือว่ายังใช้งานได้ปกติดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะ ก็จะมีอยู่ที่ว่าอาจจะ เกี่ยวกับ เครื่องยนต์นะครับนะอาจจะเริ่มแบบว่าเวลาสตาร์ทเนี่ย มันจะเริ่มมีเสียงแบบ เหมือนรถที่มันมีการใช้งานมาสักพักกันเนาะ มันก็จะไม่ไม่เงียบเหมือนเดิมนะครับนะ แต่ระบบการสตาร์ทก็ปกตินะครับนะเป็นระบบสตาร์ทไฟฟ้านะครับนะ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับนะแบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วนะผมว่านะ ชื่ออ่ามันมันแปลว่าไง ไฟมันอ่อนลงประมาณนั้นเนาะไฟมันเบาลงแล้วไปดูนะครับ ลองกดให้ดูสิ เห็นไหมฮะ สตาร์ทเครื่องก่อนครับ อ่า นี่ครับนี่แบต แบตตอนนี้อยู่ที่ นะสิบสาม สิบสี่จุดสี่นะประมาณนั้น นะครับนะ ก็ลดต่ำลงไปเยอะแล้วต้องไปให้ช่างเขา เขาชาร์จให้นะ ก็ยังไม่ถึงก็ต้องเปลี่ยนแบตนะไปชาร์จแบตได้นะครับนะ อ่าก็เป็นอันว่านะครับคลิปนี้ก็เป็นการ มาพูดคุยบอกกล่าวแนะนำกันนะครับสำหรับการใช้งานเจ้า nmax มา สามหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับนะ ก็อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ ใช้งานอยู่แล้วหรือว่าใช้งานยังไม่ถึง สามหมื่น โลนะครับนะแล้วก็เพื่อนๆที่ยังสนใจเจ้า nmax อยู่นะครับนะก็ถือว่า เป็นรถที่ นะมีคุณภาพนะครับนะ ปัญหาอันใดยังไม่มีให้กวนใจกันมากนักนะครับนะ โอเคครับนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับนะเป็นการ แนะนำ รีวิว การใช้งานมา สามหมื่นหนึ่งพัน โลเศษๆครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ